พ่อแม่อ้ายบอกว่าอยากได้น้องนางมาเป็นลูกไผ่
อีก3 วันใกล้จะสอบแล้ว
กูยังไม่ได้อ่านหนังสือเลยว่ะ
จริง ชิบหายแล้ว
ทำไงดีวะ
เฮ้ย
เชี่ยกูสอบตกเลยแน่
สามชั้นสามชั้นตายตาย ไม่ต้องสอบจบ
โอ้ดีเลยดีเลย
แล้วจะไปไหนกันล่ะ จะไปสอบอ่ะ ไปฆ่าตัวตาย อ้าว
เฮ้ย พวกมึงจะติวมันทำไมวะติวไปก็ไม่ได้เหี้ยอะไร
ยัดเงินอาจารย์ดีกว่ากูว่า
เออใช่พวกไรสมอง
พวกกูไร้สมองแล้วไงวะ ถ้าพวกกูสอบผ่านให้ตังค์พวกกูไหมล่ะ100
เอ๊ะเอาดิ
เอาดี
นั่งเลยดิ รออะไร
แฟนแม่ง
มึงอันนี้อ่านว่าอะไรวะ
โการบังหน้าเดียวไว้
โอ้สุดยอดเลยมึง
จะปิดแมสทำไมวะ
อันนี้อ่านว่าอะไรวะ
มันกลัวโควิด
พวกมึงถึงบทตรงไหนกันแล้ว
หน่วยที่สองว่ะ
หน่วยที่สองหน่วยที่สองว่ะ
เหมือนกูเลยว่ะ เออว่ะ
ไหนดูดิไหนดูดิ อะไร
เล่นสละว่ะ
ไอ้พวก
พวกมึงก็จะสอบแล้วพวกมันก็เริ่มติวกับเราด้วยเราตัดของพวกมันไม่ได้เลยเอาไงดีวะ
มึงก็ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรดิยัดเงินอาจารย์ก็จบแล้ว
กี่บาทวะเฮ้ย
500อ่ะ
แจ๋วเพื่อนแจ๋วแจ๋วคุณสองคนแจ๋วไอ้สัตว์ อาจารย์ครับ ผมจะสอบผ่านต้องทำไงครับ ขอบคุณครับอาจารย์
ประกาศิษย์ นัตนัย ธนภัทรพล บุพการ สิรินภา ปิยพล วีรชน เอาสอบได้ครับ
สอบภาษาไทย 50 ข้อจาก 60 นาที ทำได้
ไป เออเอ๊ะจริงเลย ชื่อจริงเลยเหรอ เขียนตอบกูดิ มึงไม่เขียนกูทืบมึงไหม
นายนภัทรพลบอกให้ผมเขียนคำตอบให้ครับ
นายภัทรพลเราจะห้องสอบ
เดี๋ยว
อะไรวะ
เวลาทำข้อสอบแล้วเก็บข้อสอบได้
ว่ามึงได้จักคะแนนวะ
มันกล้าดียังไงวะโกงข้อสอบ
ใช่มันกล้าดียังไง
มันจะ
ไม่กลัวครูด่าบ้างเหรอวะ
มันจะได้เข้าห้องปกครองเปล่าวะ
เอาเลยพวกมึง
เฮ้ยมีใครทักมาเนี่ย มึงดูนี่ดิ
นี่อะไรอ่ะ เชื่อ
เอ้า
เฮ้ยหนึ่งกูคนห้าม
เฮ้ย เฮ้ยทำไมผอเป็นคนที่อย่างนี้วะ
เฮ้ยทำไมไม่ลงมาอย่างนี้วะ
อีก3 วันก็จะสอบแล้ว
รอบนี้ ไม่ลอกกูกระทืบมึงแน่